Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ออโต้ปี สิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะยาง Bridgestone นะครับเรือนไมล์นะฮะจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ นี่เลยนะฮะเลขไมล์ สามหมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะครับประวัติศูนย์นะครับราคาเพียง แปดแสนห้าพัน รับประกันนะฮะให้ สอง ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมา เอส พี Car หนึ่งแปดหก นะฮะเสรีไทย หกสิบสี่ ท้ายซอยนั่นเองนะฮะวันนี้นะฮะผมอยู่กับรถเก๋งนะฮะระดับผู้บริหารนะฮะที่ประหยัดนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับเบนซินนะครับแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับไมล์เพียง สามหมื่น กิโลนะครับตัวนี้ป้ายแดงเนี่ยอยู่ล้านกว่านะตอนนี้เหลือเพียง แปดแสนห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่านะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันใครที่สนใจจะเข้ามาดูรถนะครับเราจะมีเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ add ไลน์นะฮะหรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับมาไม่ถูกนะครับแคปหน้าจอนะฮะเผื่อเข้าผิดสาขาก็โชว์นะฮะรูปนี้ได้เลยนะฮะว่าดูจากคลิปนี้มานะครับเราจะได้มาถูกแล้วก็อย่าลืมนะมาซื้อกับเรามาซื้อกับสาขาผมนะครับรับ Promotion ไปเลยนะครับรับประกันเครื่องเกียร์สองปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกน้ำมันเต็มถังวันรับรถนะฮะแบบนี้นะฮะไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะต้องที่ เอส พี Car หนึ่งแปดหก เท่านั้นนะก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะตัวนี้ว่าน่าสนใจไงนะฮะและที่สำคัญคันนี้นะผมบอกได้เลยว่าขายขาดทุนแล้วนะครับเราซื้อมาตอนนั้นราคาแพงนะครับนะไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวนี้ Body Part เดิมๆเลยรถสวยมากนะครับมือเดียวป้ายแดงด้วยล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะฮะยาง Bridgestone นะครับนี่เลยนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจ keyless นะครับในส่วนตัวภายในเนี่ยนะฮะ นะ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัวปี สิบเก้า เนี่ยเบาะยังเป็นสีดำอยู่นะ ถ้าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ ขึ้นเนี่ยเบาะเขาจะเป็นสีน้ำตาลจะดูหรูกว่านะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multi paddle shift ต่างๆมีมาให้มี Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูหน่อย นะฮะเรือนไมล์นะฮะจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ นี่เลยนะฮะเลขไมล์ สามหมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะครับประวัติศูนย์นะครับ เกียร์ต่างๆดูดิแทบไม่มีรอยทะลุงถลอกเลยปุ่มต่างๆนะครับ นะแล้วก็จอ touch screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะจะบอกว่าราคาผมปรับลงเยอะมากเลยนะ จาก แปดแปดห้า ตอนนี้เหลือ แปดแสนห้าพัน เท่านั้นเองนะครับเห็นไหมรถมือเดียวด้วยนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล นะฮะคุณลูกค้านะฮะนี่เลยแล้วก็ส่วนของระบบแอร์จะเป็น Dual Zone นะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะสามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับเนี่ยสามารถแยกมุมมองได้สามมุมแล้วก็ตัวนี้นะฮะถ้าแบบกลัวด้านข้างว่ามีอะไรนะฮะเราสามารถกด Honda Lane Watch มาให้ดูได้ กล้องมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเวลาว่าเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะขึ้นแบบออโต้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันนะครับ อ่ะด้านท้ายนะครับ ตัวนี้กว้างเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยแทบไม่มีคนนั่งเลยนะฮะดูริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะฮะมีแอร์ด้านหลังมาให้มีพรมนะฮะเจ้าของเก่านะครับ ดูแลดีแล้วก็ตัวนี้จะมีนะครับ เวลานะฮะจะหยิบของด้านหลังนะครับ ก็สามารถหยิบได้นะครับผม อ่ะนะครับ มาดูด้านท้ายนะ มองเผินๆถ้าแบบไม่รู้ว่ามีโลโก้ Accord เนี่ยก็ไม่รู้นะนึกว่าจะเป็น Civic เอฟ อี นะฮะก็จะมีโลมีตัวนี้เหมือน เอฟ อี เลย มีกล้องถอยหลังนะฮะช่องเก็บสัมภาระ ด้านท้ายบอกได้เลยว่ากว้างมากนะครับ นี่อะไรต่างๆอยู่ครบนะเครื่องมือ นะครับคันนี้ถือว่า ขายขาดทุนจริงๆนะต้องบอกเลยขายขาดทุนจริงๆคันนี้ แปดแสนห้าพัน นะเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับนะไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไรนะถ้ามีเครดิตมีบัตรเครดิตเกินปีผ่อนที่ผ่อนตรงนะบัตรประชาชนใบเดียวก็พอนะครับก็ นะฮะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องหน่อยนะฮะเปิดแล้ว อ่ะ ห้องเครื่องนะครับเป็นตัวเครื่อง Earth Dream นะ วี เทค Turbo นะฮะห้องเครื่องบอกได้เลยว่าใหม่มากนะครับน็อตเดิร์ตต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะ นะคุ้มแน่นอนได้คันนี้ไปนะครับนะไม่ต้องไปซ่อมเอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับฝากด้วย Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับออโต้ปี สิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน ในราคาเพียง แปดแสนห้าพัน รับประกันนะฮะให้ สอง ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกนะครับถ้าใครสนใจนะฮะเข้ามา test ได้ได้เสรีไทย หกสิบสี่ ไทยซอยนะครับเปิดทุกวันนะครับถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับโทรมาได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์มาเดี๋ยวส่งรายละเอียดไปให้นะครับฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาชมกันคลิปหน้าว่าจะมารีวิวรถรุ่นไหนสวัสดีสวัสดีครับ